มินแลนด์ Channel
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fans niyai นะคะสำหรับตอนนี้นะคะยินดีต้อนรับชาวยูทูบเบอร์ทุกคนเลยนะคะเพื่อที่จะเข้ามาฟังในนิยายซูเปอร์กอจีนนั่นเองนะคะสำหรับตอนนี้มาอยู่ในตอนที่สามร้อยสี่สิบห้ากันแล้วนั่นเองนะคะมินจังก็พาทุกท่านเดินทางมาเป็นพันตอนแล้วนะคะตอนนี้ก็ยังคงงงอยู่เช่นเคยนะคะว่าทำไมราชาอสูรปีกโลหิตถึงได้ทำดีกับหานเซินนะคะแต่เราจะไม่สงสัยนานนะคะเดี๋ยวเราจะไปฟังกันต่อเลยนะคะกับตอนนี้มีชื่อตอนว่าผลไม้โลหิตนั่นเองค่ะ คุณหลิวผมต้องขอบคุณคุณมากคุณทำให้พวกเราได้เปิดหูเปิดตาจริงๆ เฉินหูพูดเฉินหูเชื่อว่าที่มอนสเตอร์ช่วยเหลือพวกเขาก็เพราะการกระทำของหลิวอี้เสวียนหลิวอี้เสวียนฝืนยิ้มออกมาและแกล้งทำเป็นว่านั่นเป็นฝีมือของเขาจริงๆ ด้วยความยินดี น้องหลิวเมื่อพวกเรากลับสหพันธ์ได้เมื่อไหร่พวกเราจะส่งของขวัญไปให้เป็นการตอบแทนแน่นอน แต่ฉันขอถามหน่อยจากนี้พวกเราจะไปทางไหนกันต่อดี ถึงแม้หลินเฮ่อจะพอดูออกว่าที่ราชาอสูรปีกโลหิตแสดงความเป็นมิตรขนาดนั้น นั่นไม่ใช่เพราะว่าหลิวอี้เสวียนแต่เขาก็ยังไม่รู้เรื่องที่หลิวอี้เสวียนคิดร้ายกับพวกเขา ด้วยเหตุนี้เขาจึงอยากให้หลิวอี้เสวียนนำทางต่อ ยังไงผมก็พร้อมจะช่วยเหลือเสมอ หลิวอี้เสวียนยิ้มและพูดต่อ มีเส้นทางที่พวกคุณควรจะเดินทางไปมันอยู่ข้างหน้านี่เองผมจะนำทางพวกคุณไปที่นั่น ถ้าแบบนั้นพวกเราก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งเฉินหู่พูดหลังจากนั้นหลิวอี้เสวียนก็หันมาถามหานเซิน นายน่ะเคยเจอกับราชาอสูรปีกโลหิตมาก่อนใช่ไหม ไม่นี่ หานเซินส่ายหัว เจ้าหมอนี่คือคนที่โชคดีที่สุดในประวัติศาสตร์หรือยังไงกันนะทำไมมันถึงได้รับผลไม้โลหิต หลิวอี้เสวียนพยายามที่จะครุ่นคิดว่ามันเป็นเพราะอะไรกันแน่แต่เขาก็คิดไม่ออก หลิวอี้เสวียนได้แต่ฝืนยิ้มขึ้นมาอีกครั้งเขาพยายามแล้วที่จะขอส่วนแบ่งผลไม้โลหิตด้วย ผลไม้โลหิตนั่นเป็นของขวัญสำหรับทุกๆคนทำไมนายไม่แบ่งมันให้ทุกคนล่ะ ถ้าหานเซินยอมแบ่งมันนั่นก็หมายความว่าเขาจะได้ส่วนหนึ่งด้วย ผลไม้ที่วิเศษขนาดนั้นถึงจะเป็นแค่ชิ้นเล็กๆก็ให้ผลลัพธ์ที่มหัศจรรย์แล้ว แต่หานเซินไม่ยอมแบ่งคนอื่นๆก็อาจจะรู้สึกไม่พอใจในตัวหานเซินด้วยเช่นกัน แต่ว่าฉันให้เธอไปแล้วนะ หานเซินชี้นิ้วไปที่เป่าเอ๋อหลิวอี้เสวียนมัวแต่พุ่งความสนใจไปที่หานเซินเขาไม่ได้สังเกตเลยว่าเป่าเอ๋อกำลังกินผลไม้อย่างอร็ดอร่อย นายนายทำแบบนั้นได้ยังไง หลิวอี้เสวียนไม่สามารถแกล้งทำเป็นคนดีได้อีกต่อไปแล้วในตอนนี้ เขาตะโกนใส่หานเซินเขารู้สึกโกรธมากที่รู้ว่าหานเซินให้ผลไม้กับสิ่งที่เขาคิดว่าเป็นสัตว์เลี้ยงไร้ประโยชน์ ทำไมฉันทำแบบนี้แล้วมันมีปัญหายังไง หานเซินยิ้ม จริงๆแล้วหานเซินลองกินมันไปนิดหน่อยแล้วก่อนหน้านี้ แต่มันไม่ได้มีผลอะไร เมื่อเห็นว่าเป่าเอ๋อแสดงท่าทางต้องการออกมา เขาจึงคิดว่าคงไม่มีปัญหาอะไรถ้าจะให้มันกับเธอ ให้เธอกินไปเถอะ ยังไงพวกเราก็ไม่ต้องการมันอยู่แล้วล่ะ เฉินหูพูด ราชาอสูรปีกโลหิตน่ะ ให้มันกับหานเซินเป็นของขวัญ ดังนั้นให้เป็นการตัดสินใจของเขาเองดีกว่าว่าอยากจะให้มันกับใคร หลินเฮ่อกับหลินเวยเวยพูดปกป้องการตัดสินใจของหานเซิน หลินเวยเวยเองก็สามารถบอกได้ว่าหลิวอี้เสวียนไม่ได้เป็นคนช่วยพวกเขา ถ้าราชาอสูรปีกโลหิตปฏิบัติกับพวกเขาอย่างดี เพราะการก้มกราบของหลิวอี้เสวียนจริงๆ มันก็ควรจะให้ผลไม้กับเขาถึงจะถูก เมื่อเห็นว่าหลิวอี้เสวียนอารมณ์เสียขึ้นมาแบบนี้ หลินเวยเวยก็มั่นใจว่าข้อสันนิษฐานของเธอนั้นถูกต้อง คนอื่นๆก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าพวกเขาไม่ต้องการจะเห็นจะได้มันเช่นกัน หลิวอี้เสวียนนั้นไม่เข้าใจว่าทำไมทุกคนถึงได้สนับสนุนหานเซินนัก เมื่อเห็นหลินเวยเวยมองมาที่เขา หลิวอี้เสวียนก็พยายามเก็บความโกรธเอาไว้ และอธิบายอย่างนุ่มนวล มันเป็นผลไม้ที่ส่งผลต่อร่างกายของมนุษย์ด้วย ฉันก็เลยคิดว่ามันน่าจะเสียน่าเสียดายที่จะให้มันกับสัตว์เลี้ยงน่ะ ไม่เป็นไร ยังไงฉันก็เลี้ยงดูเธอราวกับเธอเป็นลูกคนหนึ่งอยู่แล้ว หานเซินพูด ช่างเถอะ พวกเรารีบเดินทางกันต่อดีกว่า หลิวอี้เสวียนรีบเดินออกไปข้างหน้าทันทีที่พูดจบ หลิวอี้เสวียนเดินออกไปด้วยรอยยิ้ม แต่ในใจกำลังคิด อีบ้านี่ ฉันจะไม่มีทางปล่อยให้มันมีชีวิตรอดไปได้แน่ หานเซินมันจะต้องตายสถานเดียวเท่านั้น หลิวอี้เสวียนเกลียดหานเซินยิ่งกว่าเดิม แค่ที่หานเซินทำลายแผนการของเขา ก็ทำให้เขาอยากจะบ้าตายอยู่แล้ว ตอนนี้เขาต้องการที่จะฆ่าทุกคนที่อยู่ที่นี่ให้หมด เพราะคนอื่นๆเห็นตอนที่เขาก้มกราบมอนสเตอร์ มันทำให้เขานั้นเสียหน้าเป็นอย่างมาก โชคดีที่เขายังไม่ได้บอกคนอื่นๆ ว่าเขานั้นมาจากเมืองไหน แต่ไม่ว่ายังไง เขาก็จะไม่ยอมให้ใครรอดออกไปจากที่นี่ แต่ความคิดทั้งหมดนั้นอยู่ในจิตใจของเขาเท่านั้น ในตอนนี้นั้นยังไม่มีใครรู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติ เกี่ยวกับพฤติกรรมของเขา คนอื่นๆยังรู้สึกซาบซึ้งที่เขายอมเสียสละลงไปกราบกับพื้น ต่อหน้าราชาอสูรปีกโลหิต เพื่อที่จะช่วยปกป้องพวกเขา ตอนนี้หลิวอี้เสวียนกำลังนำทางพวกเขาไปสู่ทางตัน ซึ่งเป็นเขตแดนของมอนสเตอร์ขั้นสุดยอดอีกตัวหนึ่ง ที่แม้แต่สปิริตราชัน ก็ยังไม่กล้าย่างกรายเข้ามา จากการคำนวณของหลิวอี้เสวียน เมื่อเทียบกันแล้ว มอนสเตอร์ขั้นสุดยอดตัวนี้ดุร้ายกว่าราชาอสูรปีกโลหิตถึงสิบเท่า ซึ่งเป็นที่รู้กันดีว่ามอนสเตอร์ตัวนี้จะฆ่าและกินสิ่งมีชีวิตทุกอย่างที่เข้าไปใกล้รังของมัน แม้แต่โครงกระดูกของเหยื่อก็ไม่มีเหลือ เมื่อพวกเขาใกล้จะถึงที่นั่น หลิวอี้เสวียนก็หยุดเดินและชี้ออกไปข้างหน้าพร้อมกับพูด ฉันไม่สามารถที่จะนำทางพวกนายไปได้ไกลกว่านี้แล้วนะ เส้นทางข้างหน้าคือทิศทางที่พวกนายควรจะไป ใช้เวลาเพียงไม่นานมันก็จะพาพวกนายออกจากภูเขานี้ได้ เดินทางกันอย่างระมัดระวังด้วยล่ะ อย่าให้ตัวตนของพวกนายรู้ถึงหูของสปิริตราชันได้ แน่นอนว่าหลิวอี้เสวียนนั้นพูดโกหก เขานั้นไม่ได้รู้เลยว่าข้างในนั้นมีทางออกอยู่จริงๆหรือเปล่า แต่มันก็ไม่ได้สำคัญอะไรเพราะทางข้างหน้ามี monster ขั้นสุดยอดอาศัยอยู่ คุณหลิวอย่าเพิ่งไป หลังจากที่ทุกคนขอบคุณสำหรับการนำทางของเขาแล้ว หลิวอี้เสวียนก็เตรียมตัวที่จะเดินจากไปแล้ว แต่ทว่าหานเซินก็ได้หยุดเขาเอาไว้ซะก่อน มีอะไรอย่างนั้นเหรอน้องหาน หลิวอี้เสวียนพยายามถามอย่างตะกุกตะกัก ในขณะที่หันกลับมามองหานเซิน มีเรื่องบางอย่างที่จำเป็นต้องให้คุณช่วยก่อนที่คุณจะจากไปหน่อยน่ะ หานเซินพูด ฉันจะช่วยนายแน่นอน ถ้ามันเป็นเรื่องที่ฉันทำได้แล้วก็ นายต้องการให้ฉันช่วยอะไรล่ะ หลิวอี้เสวียนพูด พาพวกเราเข้าไปหน่อย หานเซินพูด ขณะที่มองหลิวอี้เสวียนอย่างเคร่งขรึม เมื่อได้ยินคำขอ สีหน้าของหลิวอี้เสวียนก็เปลี่ยนไปในทันที กก็อย่างที่ฉันพูดไปแล้ว ฉันอยากจะช่วยพวกนายจริงๆนะ แต่โชคร้ายที่ฉันดันไม่คุ้นเคยกับเส้นทางข้างหน้านี้เอาซะเลย แต่ถ้าพวกนายเดินตามไปตามเส้นทางนี้แล้วเกิดเรื่องอะไรขึ้นมา พวกนายก็สามารถที่จะกลับมาหาฉันได้ทุกเมื่อนะ ฉันยินดีแหละที่จะพาทุกคนไปอยู่ที่เมืองอย่างปลอดภัยอ่ะ หลิวอี้เสวียนพยายามอย่างสุดความสามารถ เพื่อที่จะให้หานเซินจับสังเกตไม่ได้ว่าเขากำลังกลัวอยู่ จะให้ฉันเดินเข้าไปฉันก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอก แต่ฉันน่ะอยากให้นายไปกับฉันด้วย หานเซินพูด หลิวอี้เสวียนรู้สึกโกรธขึ้นมาทันทีกับคำขอของหานเซิน เขาพูดอย่างโมโห ลุงสาม เว้ยเว้ย พวกคุณได้ยินสิ่งที่เขาพูด ผมไม่ใช่คนของพวกคุณ แต่ผมก็ช่วยพวกคุณจนมาถึงขนาดนี้ ผมยังช่วยพวกคุณไม่พออีกเหรอ ผมน่ะถึงขนาดยอมก้มกราบ monster แทนพวกคุณ หรือพวกคุณต้องการให้ผมตายแทนพวกคุณด้วยงั้นใช่ไหม ลินเฮอร์มองมาที่หานเซินและพูด น้องหลิวใจเย็นๆก่อน ฉันเชื่อว่านี่คงจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดนะ ใจเย็นๆแล้วฟังเขาพูดให้จบก่อน เขาไม่ได้เข้าใจผิดอะไร เขาต้องมากับพวกเรา หานเซินพูดอยู่อย่างตรงไปตรงมา นายมันบ้าไปแล้ว นายคิดว่านายเป็นใครกัน ที่จะมาบอกให้ฉันทำตามที่นายต้องการ เมื่อเริ่มจะหมดความอดทนแล้วหลิวอี้เสวียนก็ตะโกนจนสุดเสียง ลุงสาม เว้ยเว้ย พวกคุณได้ยินสิ่งที่เขาพูดใช่ไหม ผมคงจะทำตามความเอาแต่ใจของเขาไม่ได้หรอก ผมช่วยนำทางมาขนาดนี้แล้ว แต่เขายังพอไม่พอใจอีก แม้แต่หมายังซาบซึ้งในบุญคุณมากกว่าหมอนี่อีก ฮะ หานเซินพูดอย่างเย็นชา นายพูดถูกแล้ว ฉันมันบ้า และฉันก็บ้าแบบนี้มาตั้งนานแล้วด้วย เรื่องนี้นายคงยังไม่รู้สินะ เจ้าเด็กคนนี้คงอยากจะตายจริงๆสินะ แต่ช่างเถอะ ฉันไม่มีอะไรจะพูดกับนายแล้ว หลิวอี้เสวียนพยายามอย่างเต็มที่ที่จะพูดให้หานเซินนั้นดูแย่ที่สุดในสายตาคนอื่นๆ เพื่อที่จะทำให้คนอื่นๆนั้นเลือกสนับสนุนเขา และไม่ว่าหานเซินจะเก่งสักแค่ไหน แต่เขาก็เพิ่งจะเข้ามาใน God Sanctuary เขตสามได้แค่ปีเดียว ซึ่งคนส่วนใหญ่อย่างมากเขาก็คงจะเพิ่งปลดล็อกยีนได้ถึงขั้นที่สามเท่านั้น แม้การปลดล็อกยีนของหลิวอี้เสวียนจะอ่อนแอกว่าปกติ แต่ยังไงแล้วเขาก็ปลดล็อกยีนได้ถึงขั้นที่แปด นอกจากนั้นเขาก็ยังมีเต่าเลือดศักดิ์สิทธิ์อีกด้วย ตอนนี้หัวของหลิวอี้เสวียนลุกเป็นไฟด้วยความโกรธแค้น เขาตะโกนต่อ แกน่ะมันอวดดีเกินไปแล้ว แกคิดว่าแกแน่มากใช่ไหม มา เข้ามาเลย แสดงให้ฉันดูหน่อย ว่าคนอย่างแกน่ะมันมีดียังไง คนอื่นๆกำลังจะพูดอะไรบางอย่าง แต่หานเซินก็ชกหมัดออกไปแล้ว หานเซินรู้ว่ายังไงหลิวอี้เสวียนก็ต้องมีปฏิกิริยาแบบนี้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ และเขาก็รู้ดีว่าคนแบบนี้แล้วลึกๆต้องการให้พวกเขาทุกคนถูกฆ่า นอกจากนั้นหานเซินก็ไม่ใช่คนที่ชื่นชอบการเจรจาสักเท่าไหร่ เมื่อเขาได้เจอกับใครบางคนที่เขาเชื่อว่าเป็นคนที่ชั่วร้าย เขาก็ชื่นชอบที่จะแก้ปัญหาด้วยหมัดซะมากกว่า หานเซินชกหมัดออกไปพร้อมกับเปลวไฟ เมื่อหลิวอี้เสวียนเห็นหมัดของหานเซินพุ่งเข้ามา เขาก็เปลี่ยนร่างเป็นงูเพลิง และพุ่งเข้าใส่หานเซินเช่นกัน งูนั้นยาวถึงสิบเมตร ส่วนหานเซินนั้นมีแค่หมัดธรรมดา ไม่ว่าจะดูยังไงหมัดของหานเซินก็ไม่น่าจะสู้ได้ แต่เมื่อทั้งคู่ปะทะกัน หลิวอี้เสวียนกลับต้องเป็นฝ่ายช็อก หานเซินชกงูเพลิง และเผาร่างกายของมันด้วยเปลวเพลิง ที่มีพลังรุนแรงยิ่งกว่าตอนที่เขาใช้ไล่หมาป่าอัศนี หลิวอี้เสวียนกลิ้งไปมาบนพื้นหญ้าด้วยความเจ็บปวดทรมาน แต่ทว่าเขายังสามารถสั่งให้เต่าเลือดศักดิ์สิทธิ์เข้าไปโจมตีหานเซินได้ เจ้าเต่านั้นพ่นน้ำใส่หานเซินทันที แต่ทว่าหานเซินกลับสามารถหลบการโจมตีของมันได้อย่างรวดเร็ว หานเซินตอบโต้ด้วยการกระโดดไปที่หัวของเต่า จากนั้นเขาก็ใช้ดาบไทอาฟันไปที่คอของเต่า หัวของเต่าถูกตัดขาดอย่างง่ายดาย เลือดสีแดงจำนวนมากไหลออกมาจากคอของมันในทันที ติ้ง เต่าหุ้มเกราะเลือดศักดิ์สิทธิ์ถูกฆ่า คุณได้รับวิญญาณอสูร เมื่อกินเนื้อของเต่าหุ้มเกราะเลือดศักดิ์สิทธิ์ คุณมีโอกาสได้รับศูนย์ถึงสิบจีโนพอยต์เลือดศักดิ์สิทธิ์ หลิวอี้เสียนยังคงกลิ้งไปตามพื้น แต่ไฟบนร่างของเขานั้นก็ยังคงไม่ยอมดับลงไปอย่างง่ายๆ หานเซินจับหลิวอี้เสวียนขึ้นมาและดับไฟบนตัวของเขา การปลดล็อกยีนขั้นที่สามของหลิวอี้เสวียนไม่สามารถเทียบกับพลังของหานเซินได้เลย หลิวอี้เสวียนแกล้งทำเหมือนกับว่าตัวเองเป็นผู้เสียหายจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ เขาร้องไห้ออกมาและพูด ลุงสามเว่ยเว่ยฉันฮูฉันช่วยเหลือทุกคนถึงขนาดนี้ ฉันสมควรจะถูกปฏิบัติแบบนี้งั้นเหรอ บางทีอาจจะมีการเข้าใจผิดกันจริงๆ หลินเฮ่อเชื่อว่าหานเซินนั้นโหดร้ายกับหลิวอี้เสวียนมากเกินไปจริงๆ แต่หลินเฮ่อก็ยังเชื่อในการตัดสินใจของหานเซินอยู่ดี และเขารู้ว่ามันต้องมีเหตุผลอะไรบางอย่างแน่ๆ ที่หานเซินทำร้ายหลิวอี้เสวียน ฉันจะกลับมาอธิบายทีหลัง พวกนายรออยู่ที่นี่ก่อน หานเซินกระเด็นไปข้างหน้าพร้อมกับลากหลิวอี้เสวียนไปด้วย หลิวอี้เสวียนร้องตะโกนขอความช่วยเหลือจากคนอื่นๆ แต่ทว่าน่าเสียดายไม่มีใครเข้ามาช่วยเขาเลยสักคน หลังจากที่หานเซินได้กระโดดลากหลิวอี้เสวียนเข้าไปใกล้ที่ที่เขาตั้งใจจะหลอก ให้คนอื่นๆมาตายที่นี่ เขาก็เริ่มเงียบไปในทันที ตอนนี้หลิวอี้เสวียนต่างรู้สึกหวาดกลัวเป็นอย่างมาก เขากลัวที่จะต้องเจอกับ monster ที่อาศัยอยู่ที่นี่ หลิวอี้เสวียนรู้ตัวแล้วว่าหานเซินนั้นรู้เจตนาของเขา เพราะไม่อย่างนั้นแล้วมันก็ไม่มีเหตุผลที่หานเซินจะต้องลากเข้ามาแบบนี้ แต่หลิวอี้เสวียนเชื่อว่าหานเซินคงแค่พยายามจะลองใจเขาเท่านั้น ถ้าเขาร้องหรือแสดงความหวาดกลัวออกมาตอนนี้ ก็เท่ากับว่าเขาเผยพิรุธออกมา เขายังเชื่อว่าหานเซินคงจะไม่กล้าถึงขนาดนั้นแน่ๆ ก็สำหรับตอนนี้นะคะ จบไปแล้วนะคะ ทุกคนรู้สึกว่าตอนมันสั้นมาก หรือว่ามิ้นอาจจะพูดเร็วไป แต่มิ้นคิดว่ามิ้นก็ลด speed ตัวเองลงมาหน่อยนึงแล้วนะคะ เพราะว่าปกติมิ้นเป็นคนพูดเร็วมากๆเลยนะคะ ทุกคน แต่ก็จบแล้วนะคะ ก็ยังไงเพื่อไม่ให้เป็นการค้าง เดี๋ยวเราไปฟังกันต่อกับ